เรื่องผู้นำ บ้านมีผู้นำ หมู่บ้านมีผู้นำ ตำบลมีผู้นำ อำเภอมีผู้นำ จังหวัดมีผู้นำ ประเทศมีผู้นำ ทวีปมีผู้นำ โลกมีผู้นำ เทวภูมิหกมีผู้นำ มนุสภูมิหนึ่งมีผู้นำ อบายภูมิสี่มีผู้นำ รูปภพภูมิสิบหกมีผู้นำ อรูปภพภูมิสี่มีผู้นำ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในโลกเวียนว่ายตายเกิด ต่างก็ยกย่องให้ผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า มีชาติกำเนิดสูงกว่า มีสติปัญญามากกว่า มีความสามารถมากกว่า มีพลังมากกว่า มีอำนาจมากกว่า ขึ้นเป็นผู้นำ